ก็สวัสดีคนใช้ออกซิเจนหายใจในตอนนี้ด้วยผมอยู่เกม Dragon Ball Legends อีกแล้วนะครับ โดยในวันนี้ผมทำการ showcase เจ้า Lord Beerus นั่นเองนะ ซึ่งตัวละครนี้เรียกได้ว่าเป็นตัวละครเดียวที่สามารถยกเลิกพวกความสามารถของพวกที่ตายเกิดได้นั่นเองนะครับ ถือว่าเก่งมากๆเลยนะ ความสามารถของพี่แกเนี่ย แต่น่าเสียดายที่ว่าพี่แกเป็นสีน้ำเงินนะครับ พอเป็นสีน้ำเงินเนี่ย ตัวตายเกิดส่วนมากนั้นทะลึ่งเป็นสีเขียวหมดเลยนะครับ เพื่อให้ Beerus เนี่ยฆ่ายากมากๆเลยนะ เดี๋ยวมาดูความสามารถของ Beerus กันเลยนะครับ มาใน stat พื้นฐานของ Beerus นะ ผมมีถึง 1 ดาวแดงนะครับ ถือว่าเยอะพอสมควรเลย ในส่วน Art Card Health เนี่ย Beerus ไม่มีอะไรเลยนะครับ แย่มากๆ ในส่วนของหมัดกับบาสเนี่ย หมัดเมื่อทำการกดนะครับ ผมจะรีเลือดตัวเองอะ 3%เลยนะ บาสจะไม่มีอะไรนะครับ แล้วก็มาในส่วนของการ์ดฟ้ากันเลยนะครับ การ์ดฟ้าเรียกได้ว่าเป็นไฮไลท์ของ Beerus ตัวนี้เลยนะ กดแล้วเนี่ย damage แรงขึ้น 20% เนาะ ยกเลิก Endurance 3 วินาทีและที่สำคัญเนี่ย ยกเลิกพวก revive ด้วยนะครับผม ก็คือพวกที่ตัวละครเนี่ย อย่างเซลล์สีแดงเงี้ยตายเลยนะครับผม โงกุน UI ก็ตายเลย พิกโล หรือแม้กระทั่งโกริต้าไปก้อนตัวใหม่เนี่ยก็ตายเลยเหมือนกันนั่นเองนะ มี skill Blast Armor ให้ด้วยนะครับ มาในส่วนของการ์ดเขียวนะมาทำการกดการ์ดเขียวนะรีเลือดตัวเอง 15% รีคี 30 นะครับ ฝั่งนู้นโดน damage แรงขึ้น 20% 20 วินาทีนะ ถ้าเกิดว่าศัตรูเนี่ยเลือดต่ำกว่า 50% นะครับ แล้ว Beerus กดการ์ดเขียวนะ จะเรียกการ์ดฟ้าขึ้นมือใน 1 ใบนะครับ ซึ่งสามารถใช้งานได้ 2 ครั้ง รีคี 40 ด้วย สามารถใช้งานได้ 2 ครั้ง แล้วก็ล็อกศัตรูห้ามเปลี่ยนตัวเวลา 4 วินาที ซึ่งสามารถใช้งานได้ครั้งเดียวเท่านั้นนะ แล้วก็ในส่วนของ Main Ability เลยนะ เมื่อทำการกด main ปุ๊บเนี่ย จะเรียกการ์ดเขียวขึ้นมือ 1 ใบ รีคี 30 นะครับ จั่วไพ่เร็วขึ้น 1 ระดับ 10 วินาที ลดเวลาในการสับตัวละครของตัวเองเนี่ย 3 วิเวลา 30 วินาที แล้วก็การ cover change 30 วินาทีเลยนั่นเองนะฮะ ตึงมากๆ แถมเวลาในการกดใช้เนี่ย มีแบบแค่ 5 วินาทีเองถือว่าไวมากๆนะ ลงมาแป๊บเดียวก็กดได้แล้วนะครับ มาในส่วน Z Ability ขั้นที่ 3 มันเลยนะครับผม ก็บวก damage 2% ของการ์ดฟ้าเนี่ย ให้กับ tag Episode Universe Survival Saga เนาะ แล้วก็บวก tag God Ki Episode Survival Saga เหมือนเดิมแม่งอ่านออกเสียงยากชิบเป่งเลยนะครับ อ่านว่า God Ki Survival Saga เนี่ยบวก damage หมัดในการหมัด 30% นั่นเอง แต่ว่า Survival Saga เนี่ยบวกการ์ดฟ้าอีก 2% ให้ด้วยนั่นเองนะครับ ในส่วน unique อันแรกเนี่ยสรุปเลยเนาะ บวก damage 90% แล้ว damage ลง 50% หมัดแรงขึ้น 30% ค่าหมัดลดลง 5 จั่วไพ่เร็วขึ้น1ระดับ 80 วินะ เพิ่มเวลาในการสับตัวของฝั่งนู้นใน 1 วินาที 40 วินั่นเอง แล้วก็ฝั่งนู้นในทั้งหมดเนี่ยเด้งเลือดไม่ขึ้น 50% 40 วิ ค่าบาร์ทั้งหมดของเขาเนี่ยบวกขึ้น 5 นะเวลา 40 วินะครับ แล้วก็ใน unique ที่ 2 กันเลยนะครับ เมื่อตัวละครนี้เนี่ยทำการฆ่าศัตรูได้นะ จะเรียกดราก้อนบอลขึ้นมือ 1 ลูกนะครับ รีไพ่2ใบลดคีฝั่งนู้น 30 เนาะ แล้วก็ทุกครั้งที่ฝั่งนู้นเนี่ยหรือฝั่งเราเนี่ยไปเจอหน้าศัตรูเนาะ มันจะทำให้การ์ดฟ้าเราแรงขึ้น 20% 15 วินาที แล้วก็ damage ทั้งหมดเนี่ยแรงขึ้น 25% 15 วิพร้อมกับลดคีฝั่งนู้น 20 อีกด้วย Beerus เนี่ยหลักๆก็คือเก่งที่การ์ดฟ้านี่เองเนาะ เพราะว่ามันล็อกผู้ตายเกิดได้นะครับ แต่ข้อเสียคงเป็นเรื่องสีฟ้านะ มาในส่วนของการ์ดนะ การ์ดนี่ถือว่าดีมากๆเลยนะ มันสามารถใช้อันเดียวกับพวก Survival Saga ได้นะครับ ซึ่งผมปั้นไม่หนามากเลย ใบแรกผมใช้เป็นใบนี้นะ เนื่องจากว่าผมไปเก็บปั้นใบใหม่นั่นเอง ใบที่ 2 ก็เป็นใบแพลตินัมนั่นเองนะครับ ใบที่3ก็เป็นใบที่ Awaken ขึ้นมาเนาะซึ่งบวก damage หนักพอสมควรเลย เดี๋ยวไปดูในเกมนะพี่แกสามารถใช้งานได้จริงมากแค่ไหนครับ Let's go โอ้โห พี่คนนี้อย่างเท่อะ กดติดตามหนึ่งก็ กดกระดิ่งหน่อยละกัน แล้วก็ เดี๋ยวแม่งฝีมือกากชิบเป่งเลย กด dislike แม่งเลยกันว่าเถอะเขาหล่อว่ะ กดไลค์กัน ต่อมาในแมตช์แรกกันเลยนะ เหมือนผมจะเจอกับเจ้าทีมอะไรมูบี้นะครับ ซึ่งมีไปก้อนมาด้วยนั่นเองนะ ขออนุญาตเรียกว่าไปก้อนไม่เรียกไปโกฮังแล้วนะ เนื่องจากว่าอินจากภาษาอังกฤษมานะครับ ผมรู้สึกว่า Beerus เนี่ยเป็นตัวละครที่ damage ตีสีเขียวไม่ค่อยเข้านะ แต่ตีเจ้าเบจิโต้บลูเนี่ย UL เนี่ยถือว่าแรงมากๆเลยนะ ผมไม่รู้ในทีมที่ผมหยิบมาเนี่ยเราจะได้เจอคลิปมันหรือเปล่านะครับ งั้นผมโดนเปิดเรียบร้อยแล้วแท็บปิดไปนะฮะ ดูสถานการณ์แล้วผมก็ทำการเอาหลบเขาออกก็ต่อด้วยหมัดนะครับผมแต่ว่าเขาก็รู้เหลี่ยมอะนะทำให้เขาเนี่ยทำการปัดแล้วก็เปลี่ยนตัวได้นั่นเองนะโอ้โฮเรียบร้อยโดน damage ยาวๆเลยนะครับ จังหวะนี้เนี่ยผมเลือกจะ cover change เป็นโงกุนนะรู้สึกว่าโงกุนน่าจะมีสถานะกันให้นะครับน่าจะรับเบาลงเบจิโต้บลูนะ จังหวะนี้คือเขาพยายามปั๊มการ์ดเขียวแล้วนะครับ แล้วผมก็คิดว่าผู้เล่นหลายๆคนเนี่ยที่พอเห็นเจ้า Beerus เนี่ยมันก็น่าจะรู้แล้วผมเอา Beerus มาทำอะไรอะเนาะมันก็เลยน่าจะตั้งใจแบบว่านี่แล้วนะครับ แบบว่าพยายามไม่ให้ไปก้อนเนี่ยมันมาโดนนั่นเองนะอื้อฮือตรงนี้เนี่ยผมเห็นแล้วนะว่าแบบมันต้อง change แน่ๆเนี่ยแต่ว่าไม่รู้ว่าทำไมผมถึงเลือกที่จะแข่งต่อเหมือนกันนะครับ คือส่วนหนึ่งเนี่ยอยากได้ unique เนี่ยให้มันเต็มไวๆนะไม่ใช่ unique ดิ main เราเนี่ยให้มันเต็มไวๆนะครับเพื่อเราเนี่ยสับ change ได้เนาะเผื่อพี่แกจะไม่ยอมเปลี่ยนนะครับเราดูสถานการณ์ยิง blast ใส่เลยนะแถบไล่ไปก่อนนะครับ ดูสถานการณ์เพิ่มเติมไปนะแถบไล่อีกทีหนึ่งครับแล้วยิง blast ยัดอื้อฮือเขาแถบผมหยุดไปก่อนนะ ตรงนี้คืออ้าวจังหวะนี้คือผมสับตัวแน่นอนนะครับจะได้เปลี่ยนสีปุ๊บ เอ๊ยโอ้โฮเปลี่ยน Beerus เลยนี่หว่าตรงนี้เนี่ยผมคิดว่าผมจะสับตัวเสียแล้วนะครับโอ้โฮพลาดมากๆเลยนะครับไป จังหวะเมื่อกี้เนี่ยเหมือนจะสามารถล็อกตัวละครเขาได้4วินาทีนะแต่ว่ารอบที่2อะมันล็อกไม่ได้แล้วนะน่าเสียดายด้วยมันล็อกได้ครั้งเดียวถ้าเกิดมันล็อกได้เรื่อยๆเนี่ยจะเป็นตัวละครที่ดีมากๆเลยนะครับ ผมพยายามเอาอีกรอบหนึ่งครับแต่เขา change มาเห็นไหมไม่งั้นเจ้าไปโกฮังมันไปคุยกับรากมะม่วงแล้วอะเนาะคืออย่างที่ผมบอกครับคือตอนแรกเนี่ยผมอ่านผิดเนาะผมนึกว่ามันสามารถใช้งานได้เรื่อยๆนะครับก็เลยเผลอกดการ์ดฟ้าซ้ำไปอีกทีหนึ่งนะครับก็เลยพลาดโดนเขาต่อเลยนะ ก็จังหวะนี้ Change Cover มาเลยนะ Cover Change นะผู้สับมาเสียแล้วนะครับต่อการ์ดฟ้าไปเลยเนาะก็หวังว่าจะทำ damage แรงๆกับพี่แกได้นะครับโอ้โฮในจังหวะนี้เนี่ยเขาฉลาดมากนะแบบว่าไม่ยอมให้ไปก้อนเนี่ยมันโดน Beerus ฆ่านะครับเพราะถ้าเกิดว่าโดน Beerus ฆ่าเนี่ยมันจะเกิดใหม่ไม่ได้เนาะกลายว่ายอมตายด้วยเบจิโต้ผมแทนนะครับก็ถือว่าเซ็งจริงๆเลยนะครับ ผมเลยดูสถานการณ์ให้ดีนะยิงแถบเข้าไปเอ๊ยยิง blast เข้าไปเลยนะครับอื้อฮือแล้วต่อยต่อนะครับโดนแถบดักไว้ก่อนเลย ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่แย่พอสมควรเลยนะครับดูจังหวะว่ายังไงดีครับผม ก็ยังไงครับปัดหลบข้างไป1จังหวะนะอื้อฮือแล้วเหมือนเขาจะพลิกสถานการณ์ได้หรือเปล่านะผมทำการแท็บไปก่อนเลยนะโอ้โฮคนนี้เขาเป็นแบบนักแท็บในตำนานหรือไงแท็บไม่เลิกเลยอ้าวแล้วปัดหลบอย่างงี้ เรียบร้อยนะ Rising จังหวะที่ผมเนี่ยกำลังโทรฟรีอยู่นั่นเองนะครับทำให้ผมเนี่ยสามารถใช้ Unique ก็ต่อการ์ดฟ้าได้เลยนะLet's go ก็เนื่องจากว่าเราแพ้สีนะครับ เพราะงั้น damage ก็อย่าไปคาดหวังกับแม่งเลยนะฮะ ไปปัดหลบไปถึงสถานการณ์ให้ยังไงต่อครับ การยิง blast เข้าไปโอ้โหแล้วชน blast ผมพอดีเลยนะเยี่ยมนะการ cover change ก่อน10วินาทีถ้วนเลยนะ ก็หวังว่าจะสามารถฆ่าตัวละครใดตัวละครหนึ่งเขาได้ครับ Rising ยัดไปเลย ตอนนี้แล้วโกจิต้าสีเขียวลงมารับมันเองนะก็คิดว่าได้ตายแน่นอน 100% นะครับ ก็ไม่สามารถฆ่าด้วย Beerus ได้ก็ฆ่าด้วยเจ้าโกจิต้าเอ้ยเบจิโต้บูผมแทนแล้วกันนะ ถือว่าไม่ได้แย่มากครับยังไงฆ่าเขาได้อยู่ดี แต่เอาตรงนะผมว่า Beerus มันมีโอกาสได้ใช้งานตัวละครมันค่อนข้างต่ำมากๆเลยนะครับเพราะงั้นใครจะเอามาเล่นเนี่ยก็ไม่แนะนำนะจ๊ะให้ดูอย่างเดียวเอาเป็นความสนุกความเพลิดเพลินแล้วก็ความขี้กากของผมนะฮะโอเคนะครับจังหวะนี้ก็โดน trap แล้วก็หลอกล่อไปก่อนนะครับ เปลี่ยนตัวละครแล้วยิง blast ยัดเลยนะยังไง trap หยุดสถานการณ์ไว้ก่อนนะครับไม่รู้จะไงต่อฮะ ฮึบปัดหลบไม่ทันนะครับผมกดหมัดเข้าไปจังหวะนี้เขา trap ปิดผมพอดี แล้วเขาหมัดเข้ามาจังหวะที่ผมกำลังจะหมัดกลับนะครับพลาดมากๆ จังหวะนี้ก็ปล่อยเทคยาวๆปล่อย Beerus ตายเลยนะครับเพราะโกจิต้ามันตายแล้วเท่ากับ Beerus จะไม่มีประโยชน์แล้วเนาะ เราปัดหลบด้านข้างไปก่อนดูสถานการณ์ยังไงฮะเรามีการ์ดเขียวด้วยนะครับเพราะงั้นผมจะดึงเชงหน่อยนะ เอาให้มันล็อกการ์ดเขียวผมนะครับเพราะงั้นดึงเชงไม่ได้แล้วยิง blast ยัดเลยนะครับ การ trap ไปก่อนนะแล้วหมัดตามเลยครับผมไม่ยังไงปัดหลบแบบทีวีไปได้อย่างสวยงามนะครับผม จังหวะนี้นี่ผมต้องกด ultimate แล้วนะเพราะว่า unique เขาใกล้จะเต็มแล้วนะครับเป็นการวัดใจว่าเนี่ย ultimate ผมจะสามารถฆ่าโกจิต้าได้ไหมนะครับถ้าเกิดว่าฆ่าไม่ได้เขาได้เด้งเลือดคืนอะเนาะมาดูกันเลยนะฮะจังหวะนี้ด้วยพลังคลื่นเต่าคามีคามิห้าปานวารีสายฟ้าของผมนะไป ก็บึ้มไปเลยนะฮะเรียบร้อยตาย จังหวะนี้คือเฮ้ยยังไงต่อพี่น้องผมพยายามไม่ trap เขานะเพื่อให้เขาเนี่ยไม่ได้เจ้าไอ้เกจของเขาคืนนะครับผมไม่อยากให้ unique gauge เขาเพิ่มขึ้นโดยเปล่าประโยชน์เนาะ จังหวะนี้สังเกตแล้วว่ายิง blast สุดระยะนะครับเพราะงั้นผมต่อยสุดระยะคืนบ้างนะอ้าวแล้วชักปลั๊กหนีเลยต่อยจนปลั๊กหลุดเลยนะเนี่ยผมอะ ก็มาต่อในทีมที่2เลยนะเรียกว่าเป็นทีมกอนคินะฮะแล้วก็แบบเป็น buff Fusion Warrior นั่นเองซึ่งเนี่ยผมจะมีอะไรสารภาพอย่างหนึ่งนะคือผมนั่งพากย์มา23นาทีอะทุกคนเข้าใจไหมแล้วผมลืมเปิดไมค์เว้ยแบบโอ้โฮพระเจ้ากูจะร้องแม่งเอ๊ยตอนผมเห็นตัวเองลืมเปิดไมค์นี่คือผมแบบน้ำตาปริ่มเลยแบบเหี้ยเอ๊ยลืมเปิดไมค์ต้องมานั่งพากย์23นาทีใหม่เลยนะครับผมเหนื่อยมากๆเพราะงั้นก็อย่าลืมกดไลก์จริงๆนะรอบนี้ขอไลก์เยอะๆเลย <laughs> เหนื่อยเหลือเกิน จังหวะนี้ combo เขาหมดพอดีนะครับผม ไม่มีเกจหลบแล้วจังหวะนี้ผมปัดหลบนะครับแล้วต่อยเขาไปเลยนะครับทำ damage เพิ่มเติมไปเลยเนาะ จังหวะนี้ก็ปล่อยให้ยูนิเกะเขาเต็มได้อย่างสะใจเลยนะครับเพราะว่ามันไม่มีอะไรที่ผมต้องกลัวนะครับอ้าวแล้วเขาเหมือนเขาหัวหมอนะเขาพยายาม save ยูนิไว้ตอนหลังนะครับเป็นการ drop ไพ่ผมในช่วงหลังนั่นเองเพราะว่าเวโต้เนี่ยรู้สึกมันจะกันไพ่60วิหรือ30วิเนี่ยผมก็ไม่มั่นใจอะเนาะ จังหวะนี้เลือกที่จะการฟ้ายัดไปเลยครับเพราะว่าเราไม่ได้แพ้สีอะไรทั้งนั้นนะไป let's go โดน damage ไป 30% 20% ของเลือดได้นะ จังหวะนี้ดูเชิงสถานการณ์นึงนะรีเกตหลบนะฮะแล้วก็การใช้การ์ดเขียวในตัวด้วยปึ๊บอ้าวแล้วตามมากันอย่างนี้ยังไงฮะผมมาชนะได้หรือเปล่า996 998มึงยังชนะกูอีกเหรอเนี่ย เหลือเชื่อจริง อ่ะจังหวะนี้คงต้องเปลี่ยน Beerus แล้วนะครับ ปล่อย Beerus มัน take damage ไปก่อนนะพอเบโต้บูเนี่ยก็ต่อยมันไม่แรงมากนะครับรับได้อยู่นะครับเดี๋ยว Beerus มันมีเด้งเลือดอีกเนาะ คือตอนผมเล่นในเกมเนี่ยผมก็เกิดความเข้าใจผิดเล็กน้อยถึงปานกลางนะครับ โดยผมเข้าใจว่าการ์ดฟ้าของ Beerus เนี่ยแบบว่าการ์ดเขียวเนี่ยมีความสามารถเรียกได้ตอนที่ เลือดของเราเนี่ยต่ำกว่า 50% ไม่ใช่เลือดของฝั่งนู้นนั่นเองนะทำให้ผมเนี่ยพลาดมากๆเลยนะครับตอนที่เล่น Beerus เนี่ยก็เลยผมพยายามให้ Beerus เนี่ยโดน damage แล้วเลือดต่ำๆเข้าไว้นะครับได้เรียกการ์ดเขียวแล้วก็การ์ดฟ้าขึ้นมือได้ง่ายๆเนาะกลายว่าไม่ใช่นะเข้าใจผิดนั่นเองซวยเลยนะฮะตอนนี้คือเกรดผมจะเต็มแล้วนะก็เลยยืนฟรีนะผมมันไม่ทันมันโดนต่อยฟรีเลยนะครับโคตรไม่คุ้มเลย อ่ะจังหวะนี้หมัดเข้าไปสุดระยะเลยนะครับยังไงฮะปัดหลบได้ตายเลยฮะท่านบิซังโอ้โห ดูสถานการณ์แล้วแถบเข้าไปนะปัดหลบได้เหมือนเขาจะเช็คช้าไปหน่อยนะฮะจังหวะนี้คือต่อยต่อเลยนะว่าการ cover change อยู่ด้วยนะครับจังหวะนี้เนี่ยผมเลือกที่จะต่อยให้ตายไปหนึ่งตัวละครก่อนเนาะแล้วก็เดี๋ยวไปเลือกเอานะครับว่าจะ Rising ใส่ใครเนี่ยเพราะคิดว่ายังไงเนี่ยก็ปล่อยโรเซตายเนาะไปแถบไปเลย แต่โรเซทำการลบ Dragon Ball ผมหนึ่งลูกด้วยนะตอนมันตาย อยู่ยังไงฮะเดี๋ยวผมปัดข้างครับผม ปึ๊บเรียบร้อยฮะทำการต่อยยัดเลยนะครับได้เวลาวัดใจแล้วไม่ว่าจะสูง964 964ผมแพ้ที่อะไรวะผมแพ้ที่อะไรเกม คือผมแพ้ได้ยังไง แม่งเอ้ยทำให้ผมเนี่ยโดนเขาแบบว่าเจ้า ultimate รูดหน้าอ้าวแล้วคีไม่พอเหลืออะไรนะครับไม่เข้าใจ ให้ผมเดาแน่กด charge step แต่ว่า charge step แบบไม่ติดนะครับมันก็เลยสภาพเป็นอย่างนั้นเนาะ จังหวะนี้คือผมสามารถ Rising ได้แล้วนะฮะระหว่างเบโต้โกยต้าต้องเลือกหนึ่งตัวมาตายแล้วนะให้ผมคิดว่าคอโกยต้ามาตายเลยนะครับ เรียบร้อยเป็นไปตามแผนของฉันเลยสิเนอะ ก็ฆ่าไปก่อนหนึ่งตัวละครเลยนะฮะอย่างน้อยเราก็ยิงบาสต่อไม่ได้แล้ว หวานเจี๊ยบเลยเธอเตะหน้าก็ยิงเลยฟิว วีโดซิหาวสักหน่อยนะเคยไปเลยนะครับแมวปิ้ว พอตายไปหนึ่งตัวละครแล้วดูสถานการณ์ต่อว่ายังไงดีนะฮะเดี๋ยวผมแท็บอยู่สถานการณ์ไว้ก่อนนะคือจังหวะนี้ผมไม่มีเกจหลบนะผมเลยต้องดึงเชิงนิดนึงนะครับ พยายามขู่เขาว่าเรามีอะไรนู่นนี่นั่นนะเขาจะได้แบบไม่กล้าเข้ามานะ ยิงบลัสยัดเลยโอ้โหจังหวะนี้คือแบบมัน ultimate แน่นอนนะครับเพราะกด ultimate รอไว้แล้วเนาะพลาดมากๆ แล้วผมก็คิดว่า Beerus เนี่ยที่มีเลือดถึง2ล้านเนี่ยคงทนไม่ได้แน่นอนนะครับเนื่องจากว่าเขาล้างสีแล้วเนาะเพราะกับว่าผมโดนเนี่ยเต็มอิ่มเต็มคำเลยนะฮะ Beerus นี่คือ into the dust เลยนะครับกลายเป็นฝุ่นไปแล้วนะฮะ let's go อื้อฮือ จังหวะนี้คือภาคเกมพูดตรงว่ามีความสูสีและก็เสียเปรียบนะครับได้เลือดของเขาแล้วก็เลือดของผมนั่นเองนะ อ้าวแล้วยังไงครับเรียบร้อยเขาไม่ได้ปัดหลบนั่นเองนะโดนผมต่อยเต็มหน้าไปเลยนะครับเรียกว่าผมไม่รอจังหวะเท่าไรไอ้จังหวะเดิมอะเนาะตรงนี้เนี่ยแอบคิดเหมือนกันนะครับพอเลือดเขาเด้งขึ้นมาเนี่ยเลือดมันเด้งมาเยอะไงอ้าวไม่รู้จะฆ่าเขาได้หรือเปล่าด้วยซ้ำนะครับเมื่อกี้ ทีมถัดมาก็เป็นทีมSaga for Movie แล้วมี Piccolo แล้วนะครับทีนี้แหละมีโอกาสที่เราจะได้ปิดชีพ Piccolo แล้วนะต้องรอดูว่าผมจะทำได้หรือเปล่านะครับ เอาตรงๆการจะปิดชีพใครที่ตายเกิดเนี่ยมันเป็นเรื่องที่ยากมากๆเนาะเนื่องจากว่าฝั่งนู้นเนี่ยเขาเห็น Beerus เนี่ยเขาก็รู้เจตนาของเราทันทีเลยนะครับเพราะไม่มีใครเล่นไงถ้าเกิดเอามาเล่นเนี่ยเจตนามันชัดเจนนะครับ Beerus เนี่ย โดนปัดหลบไปก่อนนะครับอ้าว แล้วเขากดหมัดต่อนะกลายเป็นว่าเขาหมัดผิดด้านนะครับทำให้เราเนี่ย ไปแถบหยุดเขาไว้นะครับแต่ว่าไม่เป็นไรครับทำ combo ต่อเพลินๆไปเลยครับผม Let's go จังหวะนี้คือเลือกให้บิทเนี่ย take damage ไปเลยนะครับเพราะรำคาญเจ้ายูนิจาเนบ้ามากๆ คือวิทเนี่ยมีความสามารถในการเพิ่มเลือดให้ทีมแล้วก็ตัวละครของมันเองอะนะเพราะงั้นผมเลยไม่ค่อยกลัวมากนะครับนี่ดูนะ ปึ๊บเพิ่มมาเยอะอยู่นะ10 15-20%ได้เลยนะครับ แต่นี่ทะลึ่งหน้าแถบไม่เลิกเลยไม่ชอบหน้ามันเลยอื้อฮือตบไม่โดนนะไม่เป็นไรนะครับผม ก็อาจจะได้เวลาบอกลาวิสแล้วหรือเปล่าอ้าวแล้วผมก็แบบว่าไม่ได้เปลี่ยน Cover Change นะครับเรียกได้ว่าเตรียมใจบอกลาวิสไว้แล้วนะครับ จังหวะนี้ผมคิดว่าผมน่าจะต้องกด main การ Cover Change ก่อนนะเพราะ Piccolo เนี่ยมีโอกาสถึง 70% เลยที่มันจะลงมานะครับแล้วผมคิดว่าใบถัดไปเนี่ยมันลงมาแน่นอน แล้วผมรู้ได้อะไรเหรอว่าผมพากย์มา2รอบแล้วยังไงล่ะครับโอ้โฮแม่งเอ๊ยกูจะดีใจดีไหมเนี่ยอะจังหวะนี้กดหมัดต่อไปเลยนะครับ แล้วก็เปลี่ยนเบโต้มาแล้วพอเบโต้มันจะเรียกหมัดขึ้นมือให้1ใบอะเนาะ จังหวะนี้เนี่ยเราก็ใส่ combo ได้แค่นี้นะครับดูสถานการณ์แล้วก็ทึบชึบปุ๊บๆโอ้โฮแล้วผมจะถอยหลังหลบไม่ทันอะนะกลายเป็นว่า Piccolo มันหมัดเข้ามายัดผมเลยเนาะ ก็โดนโจมตีเพิ่มเติมไปเลยนะครับอ้าวจังหวะนี้คืออาจจะต้องสละวิสไม่ก็ Beerus 1ตัวละครแล้วนะยังไงครับ แล้วผมเลือกเรียก Beerus มาก่อนนะครับ Beerus เนี่ยการ์ดเขียวสามารถเพิ่มเลือดถึง 15% เลยนั่นเองถือว่าคุ้มมากๆนะครับ กดการ์ดเขียว2ใบนี้ก็ได้ว่าเลือดคืนมา 30% เลยนะ โอ้โฮแต่มันล็อกการ์ดเขียวเราโคตรนานเลยนะครับแล้วผมไปสุดระยะเลยฟู่เรียบร้อยจังหวะเมื่อกี้เนี่ยผมควรกด Rising มากกว่านะเพราะเขาไม่มีเกจหลบแล้วนะครับแล้วก็ค่าย1ตัวละครด้วยถือว่าผมพลาดมากๆจังหวะนี้เนี่ยกลายเป็นเกมยื้อเลยนะ แท็บไปก่อนนะครับ move ไปเลย จังหวะนี้คิไม่มาไม่เป็นไรนะครับเปลี่ยนเบโต้เพื่อรีคีแล้วต่อยต่อเลยอ้าวแล้วแกมม่ามาพอดีเลยครับถือว่าโชคดีของนวลมากๆเลยเนาะ จังหวะนี้ยังไงดีครับดูสถานการณ์ก่อนนะครับรอ Beerus มันมาได้เนาะ โอ้โฮโดน move อีกแล้วนะครับ วันนี้ผมแท็บเข้าไปเลยนะจังหวะนี้คืออ้ายแล้วเขา Rising มานะครับผมต้องภาวนากับพระเจ้าแล้วนะว่าอย่าให้เขาเนี่ยฆ่าผมเลยนะครับเมื่อกี้ลิ้นพันแล้วมันเหน่อด้วยนะครับผมอื้อฮือเรียกว่าเป็น iconic ของช่องไปแล้วนะครับการที่ผมจะลิ้นพันแล้วก็เหน่อนะครับผมไม่เป็นไรพระเจ้าบอกว่าไอ้นี่มันยังดวงไม่ถึงฆาตนะครับให้มันกลับมาเล่นต่ออีกหน่อยหนึ่งอะนะ จังหวะนี้ทำการเรียกการ์ดเขียวเอ๊ยกดการ์ดเขียวเรียกการ์ดฟ้าเลยนะครับผมจังหวะนี้คือยังไงครับปึ๊บต้านหมัดกันจังหวะนี้ถ้าเกิดว่าผมชนะเนี่ยพิกโกโลเตรียมตัวไปคุยกับรากมะม่วงได้เลยนะครับเรียบร้อยว่าเราล็อกเขาเนี่ยห้ามเปลี่ยนตัว4วินาทีนั่นเองนะเพราะงั้นก็ไปตายเสียมึงอะ ก็ได้ฮาไข่เข้าไปเลยนะครับเจ็บมากๆหวังว่าในอนาคตจะมีตัวละครที่คล้ายๆกับ Beerus อีกแล้วนะครับแต่ว่าขอเป็นสีม่วงบ้างได้ไหมมึงทะลึ่งเป็นสีเขียวกันหมดเลยนะไลซิ่งยัดเลยนะครับจังหวะนี้ ผมเดาไว้แล้วนะว่าเขาเนี่ยไม่น่าจะเปลี่ยนจาเนบ้าออกไปนะครับเพราะว่าแกมมาเนี่ยทำประโยชน์ได้มากกว่าจาเนบ้านั่นเอง แล้วพระเจ้าก็บอกว่าโอ้โฮดวงอันนี้ยังไม่ถึงคาดเหมือนกันเนาะกลายเป็นว่าพระเจ้าเนี่ยก็เห็นใจทั้งสองฝ่ายนะแย่จริงๆ <chuckles> ดูสถานการณ์ว่ายังไงต่อครับอ้าวปัดหลบไปแล้วเปลี่ยนบิสปัดหลบอีกรอบหนึ่งครับผมแล้วรอไปครับต้านหมัดกันเพลินๆ จังหวะนี้ยังไงผมกดชนะนะครับแล้วผมก็คิดว่าผมน่าจะต้องกดหมัดเนี่ยเพื่อให้เคลียร์ unit เขาออกไปเลยนะไม่งั้นเนี่ยมันเสียสถานการณ์ตอนหลังได้นะครับไป อย่างน้อยก็ให้บิสตายไปนะครับอย่างน้อยก็น่าจะ take damage ได้คุ้มที่สุดแล้วนะครับดีกว่าโดนเบโตบูเนาะ จังหวะนี้รูปเกมผมน่าจะเสียเปรียบกว่านะครับด้วยเลือดที่เขามีเลือดที่ผมมีเนี่ยแล้วก็ main อะไรเนี่ยนะครับแกมมามันถือว่ายังมีความสามารถที่แน่นกว่าเนาะ จังหวะนี้เนี่ยผมคิดว่าน่าจะต้องเปลี่ยนเป็นเจ้าเบโตบูแล้วนะครับอื้อฮือแต่เขาแกมมามาล็อกผมไว้ก่อนนะทำให้เราเนี่ยไม่สามารถเปลี่ยนตัวละครได้ในจังหวะนี้ โอ้โฮแล้วปัดหลบไปได้อย่างสวยงามนะอ้าวแล้วมาพอดีจังหวะนี้ยังไงครับผมเลือก main เลยนะแล้วก็ตามด้วย ultimate นะครับเพราะว่าแกมมาเนี่ยมันยังเปลี่ยนตัวไม่ได้แน่ๆนะเพราะงั้นเลือกฆ่าเลย1ตัวนะครับ คิดว่าแกมมาเนี่ยคงทนปานวาลีแบบว่าบวกสายฟ้าผมไม่ไหวแน่นอนนะก็เลยเลือกจะยิงเลยนะครับผมไป Keep Tapping นะ อื้อฮือแล้วตามหมัดกันจังหวะนี้คือผมชนะได้นี่เกมจบแล้วนะอื้อฮือ999คือมันต้องได้1,000อะนะมันถึงชนะผมอะนะซึ่งผมยังไม่เคยเจอคนกดได้1,000ในโหมด PVP เลยเนาะ ทีมถัดมาก็มีเจ้าไปก้อนด้วยนะครับจังหวะนี้ยังไงซิไม่รู้ว่าผมจะสามารถปิดชีวิตเจ้าพิกโกโลเอ๊ยไปก้อนได้หรือเปล่านะครับ ยิง Blast ยัดโอ้โฮได้เปิดก่อนสวยงามเลยนะครับได้ฮั่งบีดลงมาอย่างงี้โอ้โฮก็น่าจะมีการ์ดฟ้าก็ถีบไปที่รังไข่ของผมเต็มๆเลยจุกแน่นอนโอ้โฮ ผมไม่ได้ดูนะเมื่อกี้เขา buff เป็น Saga Movie หรือเปล่านะครับปัดหลบไปก่อน1สถานการณ์ จังหวะนี้ยังไงครับ อื้อฮือจะหมัดเข้าไปแบบว่าด้วยความงกเกรดหลบไงนึกว่าเขาจะนิ่งหน่อยนะครับ จังหวะนี้เปลี่ยนเป็นโกกุลเลยนะครับจะพูดโกฮังเฉยเลยนะครับ โกกุลนี่ก็ take damage ได้ไม่มากนักอะนะผมคิดว่าผมอาจต้องเอาเจ้าเบโต้ UL เนี่ยต่อให้มันแพ้สีนะลงมารับ damage เพื่อแจกจ่ายบ้างอะนะครับ อ้าวแล้ว combo หมดไงจังหวะนี้ตอนนี้เนี่ยผมแอบงกอยู่นะไม่อยากให้แบบว่าโดน ultimate ของเจ้าไอ้นี่กาเนบ้าเลยนะครับผมรู้สึกว่าโดนแล้วมันเจ็บน่าจะตายเลยอะ จังหวะนี้เปลี่ยนเลยครับผมนึกว่าจะกดหมัดเข้ามาเนาะ เนี่ยเราก็เสียแบบว่าพลังในการลบ unit เกรดหลบเขาออกด้วยนะครับอื้อฮือพลาดด้วยนะแล้วก็เลือกตัวนี้โคตร fucking low เลยนะครับ เบโต้นี่ก็เรียกว่าเหมือนเสีย endurance ของพี่แกไปเลยนะ โจมตีต่อไม่รอแล้วนะ แล้วไงฮะหลบเรียบร้อยผมต่อยเลย อ้าว แล้วการ์ดเขียวนะครับผมถือว่าสวยงาม แล้ว Rising โอ้โฮนึกว่ากูสวยแล้วเขาสวยกูอีกนะเนี่ย เรียกได้ว่า Beauty Standard นี่คือสิ่งที่ทุกคนนี่ รังเกียจนะครับ <chuckles> ถามว่ามันเชื่อมโยงกันไม่รู้เหมือนกันนะครับเพราะว่ามันสวยนั่นเองนะครับกูเชื่อมมั่วเลยนะครับผมช่างแม่งนะโดนถีบตายเลยนะครับผมเออลาก่อนนะโลกใบนี้ อื้อฮือตัดหลบไปได้นะเรียกว่าสวยงามอร่ามแท้นะมีโอกาส 0.0001% ที่ผมเนี่ยจะสามารถพลิกสถานการณ์ให้กลับมาเป็นสถานการณ์ของผมได้นั่นเองนะครับ ตอนนี้ก็มีการ cover change อยู่นะเพราะงั้นก็ไม่ต้องแคร์สื่อมากมายนะอื้อฮือเลือดเขาไม่ได้ต่ำกว่า 50% เนาะเลยไม่ได้เรียกการฟ้าขึ้นมือมานะครับ ดูสถานการณ์ในเชิงแข็งเชิงนิ่งเลยนะครับ เข้าไปหมัดสุริยะเลยโอ้โฮแล้วโกฮังไม่ได้นี่อะเนาะ drop combo ไป1ทีนะครับแล้วปล่อยโกฮังลงมารับถือว่างามเลย จังหวะนี้คือยื้อให้ Piccolo เนี่ยเอ๊ยไม่ใช่ Piccolo นี่ Beerus เนี่ยมันลงมานะครับจะสามารถฆ่าไปก้อนได้นั่นเองนะไป โอ้โฮเหมือนหัวเขาเหลี่ยมจัดเลยนะแม่งเอ๊ยนึกว่าหัว Minecraft นะครับแม่งเอาเจ้า Janemba มารับแทนอะเนาะ ก็ทำการ trap ไล่ไปก่อนนะยังไงแต่ Janemba โดน damage ประมาณ 50% เลยนะถือว่า Beerus นี่ไม่เอาเอ๊ยไม่เบาเลยนะ จังหวะนี้เนี่ยมันมีเกมแอบกระตุกนิดหนึ่งอะนะครับผมเลยต้องดูสถานการณ์ดีๆอันนี้คือผมไม่สามารถ Rising ได้นะถ้าเกิดว่าผม Rising เนี่ยยังไง Piccolo เอ๊ยไม่ใช่ Piccolo ไปก้อนหรือว่าเจ้า โกฮังเนี่ยมันต้องลงมา change แน่นอนอยู่แล้วอะเนาะมันก็เลยไม่อยากเสี่ยงวัดใจนะครับ จังหวะเมื่อกี้นี้ถ้าเกิดว่าผมไม่มีการ์ดฟ้านะสามารถการ์ดฟ้าได้จะกลายเป็นว่าเขาอะเกมพลิกเลยนะเพราะต้องเสียไปก้อนไปนะครับอื้อฮือเรียกได้ว่าเขานี่ก็แอบแข็งนะเนี่ยจังหวะนี้คือ change เลยผมเนี่ยก็ต้านกันต่ออย่าเพิ่งยอมแพ้นะครับถ้าเกิดโอกาสจะมีเราก็ต้องพยายามต่อไปเรื่อยๆนะครับอย่าได้ท้อ การการ์ดเขียวเข้าไปเลยนะครับล็อกตัวละครเขาห้ามเปลี่ยน3วิแต่ยังไงก็ต้องฆ่าเขาแล้วเขาก็กลายเป็นโกจิต้าอยู่ดีนะครับโอ้โฮ so sad so ใจมากเลยนะครับ
I'll leave the rest to you.
ก็ตอนนี้เขากลายเป็น What Dark Souls Phase 2แล้วนะเออแม่งตายแล้วครับมา ดูสถานการณ์นี้ยังไงครับอื้อฮือๆๆแต่มันนิ่งมากเลยนะผมทำการแถบเข้าไปครับเปลี่ยนตัวละครแล้วโจมตีต้านหมัดกันเพลินๆเลยนะครับ ฮึบ973โอ้โฮ977มันชนะผม4 point นะครับแต่ก็ต้องลาก่อนท่าน Beerus มา จังหวะนี้เราดูสถานการณ์ให้ดีนะครับไม่อยากจะพลาดมากกว่านี้แล้วนะครับอ้าวทำการต่อยไปเลยนะจากนี้ทำการสับตัวแล้วกับว่าการ cover change 10วินาทีถ้วนไปเลยนะครับแล้วเรามี Rising ด้วยนะเพราะงั้นมันต้องเลือก1ตัวละครแล้วนะครับอ้าวแล้วผมเลือกจะไม่ Rising อะนะครับผม คือผมคิดว่าถ้าผม Rising ไปเนี่ย Hung Beast ก็ลงมาแน่นอน 100% อะเนาะก็เลยกลายว่า drop combo แทน1ทีนะครับ ก็ไม่เป็นไรนะถือว่าตัดปัญหาเรื้อรังของเจ้ายูนิมันไปได้นะครับ แต่ฮังบีดลงมาจังหวะนี้ผมต้องการฟ้าใส่ฮังบีดให้ได้เนาะเพื่อให้ฮังบีดเนี่ย มันไม่น่ารำคาญจนเกินไปนะครับ Let's go ก็เรียบร้อยครับมีสไตล์เรียบร้อยนะครับผม1ตัวละคร นี้สับสีมาก่อนกันแพ้นะครับ ดูสถานการณ์อ้าวยิงบาสมาอย่างนี้ผมยิงยื้อไว้ก่อนเลยนะ ตรงนี้ที่จริงผมควรพุ่งเข้าไปแท็บนะครับเป็นการหยุดสถานการณ์หยุด combo ไว้ได้เนาะ ก็ไม่รู้ว่าผมจะสามารถต่อกรได้หรือเปล่าโอ้โฮมันตั้งใจจะแบบว่า LF ปิดชีวิตผมนะครับ เกือบตายแล้วนะเหลือขีดหนึ่งนะครับผมไม่ยอมไม่ยอม การแท็บไปก่อนต่อย1ทีนะอ้าวแล้วหมัดเรียบร้อยเลยนะครับผมจังหวะนี้ผม Rising เลยนะให้มันเลือก1ตัวละครมาเลยนะครับอื้อฮือแล้วมันยอมสละเจ้าจาเนมบ้านั่นเองอะนะ คือรูปเกมเนี่ยเหมือนจะแบบว่าสูสีคู่คี่อยู่นะไม่ได้แย่มากนะครับอ้าวแล้วฆ่าจาเนมบ้าไปได้นั่นเองจังหวะนี้คือต้องลงไปวัดใจแล้วนะครับว่าใครคือฝ่ายชนะเนาะ ดูสถานการณ์ให้ดีๆนะครับจังหวะนี้คือแบบเลือดผมมันก็โลมากแล้วผมสับตัวอีกรอบหนึ่งแล้วผมแถบเกินเว้ยตรงเนี้ยโอ้โฮตายโคตรโง่เลยนะครับถ้าเกิดว่าผมไม่แถบเกินผมก็ปัดหลบทันอะเนาะ ก็กลายว่าจบอย่างโง่ๆเลยนะครับในคลิปนี้นั่นเองก็อย่าลืมกดไลก์กดติดตามให้ด้วยนะครับผมเนื่องจากว่าผมพากย์2รอบเลยนะครับสงสารผมเถอะ